สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมค่ะ ตลาดแรงงานสหรัฐเมษายนแกร่งเกินคาด แม้เศรษฐกิจแผ่วท่ามกลางปัญหาภาคธนาคาร Non-Farm Payrolls บวก สองแสนห้าหมื่นสามพัน ทุบคอนเซนแซสกระจาย อัตราว่างงาน สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ยอมขึ้น ดังที่ตลาดหวังไว้ ค่าจ้างเฉลี่ยรายชั่วโมงบวก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month บวก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year สูงกว่าคาดการณ์ทั้งคู่ เฟดขึ้นดอกเบี้ยรวมทั้งสิ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งสัญญาณว่าพุธที่ผ่านมาน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย ถึงแม้เงินเฟ้อหนึบค่ะ ไม่ยอมลงต่อ ยืนยันว่าผู้กำหนดนโยบายคงทำใจอยู่กับเงินเฟ้อสูงเกินเป้า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อไปอีกเป็นปีๆ ขณะตลาดแรงงานค่ะแข็งแกร่งช่วยลดโอกาสที่เศรษฐกิจสหรัฐจะถดถอย เราวางกลยุทธ์ไว้รองรับเงื่อนไขดังกล่าวอยู่แล้ว โดยได้อธิบายชัดๆ ตั้งแต่ KTAM Weekly Strategy ฉบับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ไม่ถอย ไม่ลด ไม่จบ ดังนี้ค่ะ ตลาดน่าจะขานรับไอเดียยกเป้าเงินเฟ้อ แม้เฟดไม่ยอมรับตรงๆ ยืดบันไดขั้นแรก ขยายเวลา และ upside ราคาหุ้นโภคภัณฑ์ขาขึ้น ย้ำ all time highs จุดสูงสุดใหม่ คือเป้าขั้นต่ำของทุกอย่างที่เราเน้น อยู่ Commodities รวมถึงตลาดที่ชอบดอลลาร์อ่อนค่า คือ Emerging Markets โดยโฟกัสจีนและเวียดนามเป็นพิเศษ ประเดิมสัปดาห์ค่ะ จัดหนัก สอง กองทุนที่เราเชื่อว่ามีupside สูง ท่ามกลางสภาวะปัจจุบัน ได้แก่ เค ที Energy และ เค ที China และสำหรับนักลงทุนที่ต้องการโอกาสสร้างผลตอบแทนทั้งในสภาวะตลาดตราสารหนี้ขาลงและขาขึ้น ผ่านการใช้ตราสารอนุพันธ์ เพื่อลดความเสี่ยงที่เกิดจากความผันผวนของตลาด ด้วยการลงทุนแบบ Absolute Return อย่าพลาดกองทุนเปิด KTAM Absolute Return Bond หรือ เค ที เอ อาร์ บี เป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือซับซ้อน โดยมีความเสี่ยงกองทุนระดับ สี่ เน้นลงทุนในกองทุน Jupiter Strategic Absolute Return Bond Fund กองทุนหลัก เปิดเสนอขายครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คำเตือนกองทุนนี้มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงโดยดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุน หรือจะได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ การลงทุนในหน่วยลงทุนกองที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีความซับซ้อน มีความแตกต่างจากการลงทุนในกองทุนรวมทั่วไป แม้ว่าจะเคยมีประสบการณ์ในการลงทุนในหน่วยลงทุนอื่นมาก่อน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจถึงลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยง รวมถึงควรขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากผู้แนะนำการลงทุนก่อนทำการลงทุนค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ เริ่มที่ เซ็ต Index ปิดเมื่อวันพุธที่ หนึ่งพันห้าร้อย สามสิบสามจุดสามศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยช่วงบ่ายพลิกฟื้นกลับมาเป็นบวกหลังรูดหนักกว่า ยี่สิบ จุดในช่วงเช้า ขณะที่ตัวเลขเงินเฟ้อของไทยเดือนเมษายน หกหก ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อย เป็นสัญญาณชะลอตัวต่อเนื่อง ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีแรงกดดันจากปัจจัยลบ ทั้งความกังวลปัญหาธนาคารในสหรัฐ และการขยายเพดานหนี้สหรัฐ รวมถึงทิศทางของราคาน้ำมันจะปรับตัวลงต่ออีกหรือไม่ เพราะจะเป็นแรงกดดันต่อหุ้นพลังงานต่อเนื่อง ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นพุธที่ สามสิบสี่บาท สอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวแข็งค่าต่อเนื่องจากช่วงเช้า ระหว่างวันแกว่งตัวในกรอบแคบๆ และทรงตัวอยู่ในระดับ สามสิบสี่ บาท ส่วนในฝั่งของเอเชียตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดทำการในวันศุกร์ค่ะ เนื่องจากเป็นวันเด็ก ส่วนตลาดหุ้นจีนปิดวันศุกร์ที่ สามพันสามร้อยสามสิบสี่จุดห้าศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุด นับตั้งแต่วันที่ หก มกราคม โดยรับแรงหนุนจากการที่ราคาหุ้น Apple พุ่งขึ้นมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ หลังการเปิดเผยผลประกอบการที่สดใส และจากข้อมูลที่บ่งชี้ว่า ตลาดแรงงานสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสามแปด จุด บวก หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสองห้า จุด บวก หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้าจุดสี่หนึ่ง จุด บวก สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันศุกร์ค่ะ โดยรับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของราคาหุ้น เอช เอส บี ซี และหุ้นในกลุ่มพลังงาน ซึ่งปรับตัวขึ้นตามราคาน้ำมันที่ดีดตัวขึ้น ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสองจุดเก้าสาม จุด บวก หนึ่งจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง จุด บวก หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสามแปด จุด บวก ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนต้องการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น หลังสหรัฐเปิดเผยรายงานการจ้างงานเดือนเมษายนที่ดีเกินคาด ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ค่ะ บวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์สามสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนขานรับการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานที่แข็งแกร่งของสหรัฐ และคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบห้าดอลลาร์สามสิบเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันศุกร์ เนื่องจากการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานที่แข็งแกร่งของสหรัฐในเดือนเมษายน ทำให้เกิดความกังวลว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ซึ่งจะลดความน่าสนใจในการลงทุนทองคำ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สองเดือนมิถุนายน ลบ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สอ พันยี่สิบสี่ ดอลลาร์ แปดสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ